ยังอยู่กับคุยข่าวบันเทิงนะคะในเบรกที่สองเองเบรกสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
เบรกแรกชมเรื่องราวดีๆไปแล้ว
เป็นกิจกรรมดีๆดีกว่าเนาะ
ใช่อ่ะเบรกนี้ค่ะก็ยังมีข่าวก็สิบเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน
ใช่ก็ได้เรียกว่าเป็นข่าวที่แซ่บเลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะกับกิจกรรมแรกของเราค่ะ เปิดตัวเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำสุดหรูครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะคะเครื่องเล่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า
ค่ะ
Gemini Watercraft นั่นเอง
อือหือ
จัดขึ้นแล้วก็มีอยู่ที่พัทยา ใครที่สนใจก็ไปกันได้
ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็เลยไปเจอตัวพี่หลุยส์สกอต
อือหือ
มันก็เลยมีประเด็นว่าหลังจากที่ The Sixth Sense ภาคสองเนี่ยโด่งดังมากเลยทีเดียว
ค่ะ
มันก็เลยมีข่าวว่าพี่หลุยของเราเนี่ยไปกิ๊กกักกับนางเอก ที่เป็นหนึ่งในห้าสาวเนี่ย
เออ
อันเนี้ยเป็นยังไงจริงหรือเปล่าถึงขนาดที่พี่นุ่นของเราเนี่ยหึงเลยนะ
ค่ะ
ตามไปเฝ้าอันเนี้ยจริงไหมเออ
อืม โอ้โห
รวมไปถึงว่าวันก่อนเนี่ยไปออกรายการสามแซบเห็นบอกว่าพี่นุ่นเนี่ยถ่ายบิกินี่ด้วยเออ
ค่ะ อืม
เป็นยังไงบ้างถ่ายมากไปเนี่ยจะมีหึงหรือว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ ไปติดตามกันค่ะ
เออใช่
โอ้ปก ปกติครับปกติครับผมสำหรับผมมันเรื่องปกติแล้วฮะที่โดนข่าวหรืออย่างนั้นอย่างนี้ไงฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรครับก็แต่ว่าก็ก็คือเป็นการโปรโมทเป็นการอะไรอย่างนั้นไปครับ
แต่เขาบอกว่านุ่นถึงถึงขนาดที่แบบว่าต้องไปตามเฝ้าในกองเลยจริงไหมคะ
อันนั้นมาตั้งแต่รู้สึกจะจ๊ะแล้วครับ
ค่ะ
อ่าครับผม ที่ที่เขาไปอยู่ในกองเนี่ยเพราะว่าผมชวนเขาให้ไปไม่ใช่เพราะว่าเขาไปนั่งเฝ้า ถ้าเขาบอกว่าเขาไปนั่งเฝ้าก็แสดงว่าเขาไม่ไว้ใจผมก็แสดงว่าผมก็เป็นแฟนที่ไม่ดี
อ่า
ครับ
แปลว่าที่เห็นทุกครั้งก็คือเราต้องชวนเราชวนน้อง
เราชวนเขาไปตลอดครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้บริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บริสุทธิ์ใจครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่มีครับ
แต่เมื่อวานเห็นเอ่อที่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมไปออกรายการอะไรนะรายการพี่ม้าบอกว่า
สามแซ่บเหรอฮะครับ
ใช่บอกว่าเราเราก็หึงที่นุ่นถ่ายบิกินี่อะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ก็มีบ้างครับสำหรับแฟนปกติแล้วเขาก็ต้องมีห่วงกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าในในระดับนี้คือหมายถึงผมห่วงแค่ไม่เยอะเกินไปไม่ใช่ว่ามันเป็นการภาพที่อยากจะให้มันเป็นภาพที่
ค่ะ ค่ะ
อ่าโชว์ว่ายุคนี้เนี่ยเราเคยหุ่นดีนะแล้วตัวตอนนี้เราสวยเราก็ถ่ายถ่ายได้ครับแต่ว่าถ้าเราจะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วด้วยด้วย
ค่ะ
เหมือนประเด็นอยู่ที่ความวาดวิวหรือว่าเซ็กซี่โชว์นู่นโชว์นี่เปลือยอย่างนี้มากอันนั้นก็เยอะเกินไปครับผม เขาความจริงก็เคลียร์ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาก็ไม่ถามบ้างครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเขาไม่ถามก็มันก็ดูแปลกไปเขาก็เขาก็แค่ถามเราเราก็บอกเขาไปตรงๆครับ
พอบอกแล้วเป็นไงครับเขา
โดนต่อยเลยฮะอืมบ้า บ้าครับไม่โอเคครับคือเขาเขาเข้าใจถือว่าโชคดีด้วยเพราะเขาเขาเองก็อยู่ในวงการบางครั้งเนี่ยมันข่าวมันก็มาจากทางการโปรโมทหรือว่าเป็นการ อ่าอยากอยากให้คนนั้นคนนี้เป็นเกาเหลากันเป็นมือที่สามมันเป็นเรื่องปกติข่าวดีเนี่ยมันจะไม่สนุกเท่าข่าวไม่ดีหรือว่าข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ว่าเราก็เข้าใจตรงนี้อยู่แล้วฮะมันเป็นเรื่องปกติ
เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่หลุยของเราค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดนข่าวแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อือฮึ
ก็ชินแล้วทำใจอยู่แล้วก็ถือเป็นการโปรโมทละครละกัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการถ่ายบิกินี่ของพี่นุ่นค่ะเขาบอกว่าก็มีถ่ายบ้างก็มีห่วงบ้างแหละเนอะก็คนเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้เปลือยหรือว่าไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากจนเกินไปสำหรับเรื่องของข่าวสาวๆเนี่ยมีเคลียร์กับพี่นุ่นบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าก็มีถามบ้างเป็นเรื่องปกติเหมือนกับว่าไปเจออะไรมาก็มีถามเป็นเรื่องปกติเท่านั้นแหละสรุปก็คือไม่มีอะไรในกอไผ่เอออย่างนี้อืม
เป็นแฟนกันอ่ะนะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ จ้าเดี๋ยวเรามาต่ออีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะ กับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ ถ้าใครได้เห็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีคลิป makeup guru เนี่ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ก็เลยต้องขอถามเลยเพราะว่าอนาคตเนี่ยอยากเป็นเจ้าแม่กูรูด้าน
เออ
makeup หรือเปล่า
อ
จะหันไปืเอาดีทางด้านนี้เลยไหมเดี๋ยวเราไปฟังเธอตอบค่ะ
ม อืม ค่ะ
เอ้ยยะดูยังดูแล้วเหรอะค่ะ จริงๆ <laughs> คือต้องฝึกแต่งใช่ไหม <laughs>
ดูในไหนอะ
เป็นแบบว่าก็จริง ๆทำไว้ล่วงหน้านานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่สองออกมาเร็วๆนี้ค่ะก็ทำทำไว้แล้ว
ดูได้ในไหนคะดูได้ในไหนคะ
Google ค่ะ
อ่า
อ่าปุ๊กลุก look at me นะคะ เออ
อ่าจะเป็นกูรูสอนความงามอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่จริงๆ เหมือนเราชอบแต่งหน้าแล้วคนถามเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็อยากแชร์ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเราทำอะไรแล้วแบบเหมือนคนเขาติดตามเราก็แบบโอเคอยากแชร์เพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วนักแสดงแต่งหน้ากันยังไงอะไรเงี้ยก็มีคนถามเข้ามาเยอะอะค่ะ
เออ ค่ะ
อะไรนะคะขนตาเบอร์อะไร ไม่ค่อยแน่ใจผสมหลายเบอร์เลยอะ ไม่ไม่ค่ะ คือเราก็ยังไม่รู้ว่าการออกมาแต่ละคลิปของเรามันต้อง เรายังไม่ได้มีเวลาจำกัดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็ถ่ายละครเป็นเป็นเป็นสิ่งแรก แต่ว่าถ้าสมมติว่าว่างเนี่ยเราก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ค่ะก็อย่างที่สาวปุ๊กลุกเธอบอกว่าดูกันหรือยังเออจริงๆในคลิปนี้เนี่ยทำออกมานานแล้วนะ
เออ
แล้วก็เร็วนี้เนี่ยกำลังจะมีคลิปที่สองออกมาค่ะ ก็ดูได้ที่ปุ๊กลุกแอดมีนั่นเอง
ค่ะ อืม
พอถามว่าอยากจะเอาดีด้านนี้เลยไหมอยากจะเป็นเจ้าแม่ด้านกูรูเลยหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสนุกมากกว่าทำควบคู่กับช่วงเวลาที่เขาว่างเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแล้วก็แบบเวลาไปไหนืเนี่ยคนนู้นคนนี้ก็จะถามแต่งหน้ายังไงอะไรอย่างงี้ก็เลยเออทำขึ้นดีกว่าเนาะแล้วพอถามว่าจะเอาดีด้านนี้เลยไหมเขาบอกไม่ค่ะเราเนี่ยยังไม่มีเวลาจำกัดแน่นอนอีกอย่างทั้งถ่ายละครทั้งงานอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ถ้าว่างปุ๊บรับรองว่าจะปล่อยออกมาทีละคลิปทีละคลิปแน่นอนค่ะ
อืมอืมอืม อืม อ ม อืมอืมอืม เอออะปิดประเด็นข่าวแซ่บด้วยสาวคนนี้ดีกว่าเมเปิลนั่นเองค่ะต้องบอกว่ามันมีข่าวออกมาว่าสาวเมเปิลเนี่ยเปิดผับแถวทองหล่อเพราะว่ามันมีเสี่ยเนี่ยทุ่มให้จริงหรือเปล่ารวมไปถึงข่าวที่ว่าเหมือนกับว่าพี่วีวีรภาพก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวกิ๊กกักการล่าสุดมันก็เลยมีข่าวมาว่าพี่วีเนี่ยเหมือนกับว่ากลับโทรมาหามันจะ return ไหมอะไรยังไงต้องไปติดตามค่ะ
อือฮึ ค่ะ เออเฮอ ค่ะ อือฮึ ใช่แล้ว ค่ะ
ก็ที่หายไปก็ไปเปิดร้าน
ค่ะ
ก็เป็นผับค่ะอยู่ตรงทองหล่อซอยยี่สิบเอ็ดชื่อร้านซีนิต
ค่ะ ค่ะ เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ที่เที่ยวเลยผับที่เที่ยวใช่ค่ะ
เอาเหรอ คือที่หายไปคือทำธุรกิจอย่างเดียวเลย
ทำธุรกิจด้วย
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าผับนี้เนี่ยที่เปิดได้ก็เพราะว่ามีคนมีเสี่ยเลี้ยงจริงไหมคะ
โอ้ยเสียมีก็ดีสิคะ
ค่ะ
อยากจะมีอยู่เหรอไม่ใช
เขาบอกว่าเราขับเบนซ์ด้วย
่
จริงหรือเปล่า
ก็ขับ
ขับเบนซ์เพราะว่าเสี่ยซื้อให้
เสียหรือป๋า
เออ
ป่า
มีป๋ามีป๋าเลี้ยงอยู่
ป่า เออ
อะ
จริงเหรอ
เลี้ยงจริงๆจริงๆค่ะ
ป่าเลี้ยงคือ
คุณพ่อ
อ๋อเหรอ
ใช่คุณพ่อก็คือปกติก็เรียกคุณพ่อป๋าป้าป๋าป๋าป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือคุณพ่อก็ยังแบบดูแบบดูหนุ่มด้วยจริงๆแล้วแล้วไปไหนก็จะแบบว่ากอดแขนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อที่บอกว่าเสี่ยก็คือป่าป่าก็คือคุณพ่ออะไรอย่างนี้
ใช่คุณพ่อค่ะ
เคลียร์ข่าวอะไรอย่างนี้เลย
เคลียร์ข่าวเลยว่าไม่ใช่ป๋าที่ไหนคือคุณพ่อ
ถามถามหน่อยว่าเห็นพี่วีแอบโทรมาหาเราด้วยเหรอคะ
ก็มีบ้าง
ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้คือโทรมาจริงๆเลยใช่ไหมคะโทรมาคุยในฐานะอะไรหรือว่าอะไรคะ
<laughs> ก็มีบ้าง ก็โทรมาคุยไลน์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แปลว่าก็เพียงแปลว่ามีมีโทรมาง้อมี
ก็ยังมีโทรมาค่ะแล้วก็ก็ยังโทรมาไลน์มาคุยกันอะไรอย่างงี้
โทรไลน์หรือว่ามีแอบเจอเลยอะไรบ้างไหมคะ
ก็เคยเจอกันเจอบ้างค่ะ
อ่ะกับพี่วียังไงคะเคลียร์หน่อยได้ไหมคะ
ก็เป็นพี่น้องก็รู้จักกันมานานค่ะ
ค่ะ ตอบเหมือนทุกคนเลยว่าพี่น้องอ่ะ
เออก็รู้จักกันมานานก็มีอะไรก็คือคุยกันเหมือนแบบก็อยู่ช่องเดียวกันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรก็โทรถามพี่เขา
ค่ะ ค่ะ พี่ขออนุญาตถามข่าวอีกข่าวหนึ่งแล้วมันเป็นข่าวที่แรงเขาบอกก่อนหน้านี้มีหลายรายการติดต่อเรามากับข่าวที่บอกว่ามีข่าวว่าเราขายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอออุ้ย
ว่าเราว่าไงกับข่าวนี้บ้างไหมคะข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไม่ต้องขายเต็มใจก็ให้อ๋อไม่ใช่ก็คือจริงๆแล้วมันก็ ดาราก็เกือบทุกคนใช่ไหมที่มีปัญหาเรื่องนี้มีข่าวเรื่องนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ อย่างเราเป็นดาราเซ็กซี่แล้วก็โดนมองโดนมองเรื่องแบบนี้อะค่ะ
แน่นอนพี่เคยมีประเด็นหรือว่ากรณีที่หนักกว่านั้นก็คือเป็นแบบว่าเคยมีคนเอารูปเปิ้ลไปใช้
อืม
เอารูปไปใช้ในที่นี้คือไปใช้แบบไปเสนอผู้ใหญ่เลยสักอย่าง
เอาเหรอคะค่ะ
แล้วเผอิญว่าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นเพื่อนของคุณพ่อ
ก็เลยรู้จักก็เลยรู้ค่ะ
เป็นเพื่อนคุณพ่อเราก็เอารูปเนี่ยที่มีคนส่งไปให้มาให้คุณพ่อดูว่าเนี่ย
ค่ะ
ใช่ลูกสาว
คือเหมือนมีแม่เราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่แม่เราแบบว่าส่งรูปไปแล้วก็เออก็ก็มาถามอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือหลอกถามคุณพ่อเลยว่าเนี่ยจริงๆแล้วลูกสาวคุณทำหรือเปล่าลองเรียกมาสิก็ให้แม่เล้าคนนั้นนะเรียกเปิ้ลมาว่าเปิ้ลมาได้จริงๆหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ อืม
อ่าและจริงๆแล้วก็ เป็นเมเปิลแต่ไม่ใช่เป็นเมเปิลคนนี้เป็นเมเปิลอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
อ๋อ อืม
หมายถึงเอารูปเราแอบ
อ่า
คือเอา
อ้างแต่
เอา
รูปเราแอบ
ไม่ใช่
รูปเราแอบอ้าง
อ้างให้ให้ผู้ใหญ่ในวงการอะไร
กับชื่อเรา
ให้ผู้ใหญ่ในวงการใช่ใช้ชื่อแต่คนที่ไปอ่ะไม่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เลยเรียกมาตกลงไม่เป็นเรา
ใช่แต่ผู้ใหญ่คนเนี้ยคือเขาเป็นเพื่อนกับคุณพ่อที่รู้จักกันแล้วเขาก็แบบผู้ใหญ่ก็รู้ๆกันอยู่ใช่ลองเรียกดูว่าเป็นเรา
อืม ก็เลยลองเรียกดูอะไรอย่างนี้
ความก็เลยแตก
จริงหรือเปล่าความก็เลยแตกมา
อ๋
อืม
อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรในกอไผ่
อ
ไม่มีค่ะ
ค่ะนะคะ
ไม่มีแน่นอน
แซ่บปะล่ะ
ค่ะ
เอออ่ะปิดอันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับเรื่องของเสี่ยเสี่ยทุ่มทุนให้เขาบอกว่าถ้ามีก็ดีสิเอออยากจะมีอยู่นะแต่ว่าก็ไม่มีหรอกจริงๆแล้วไม่มีรวมไปถึงข่าวที่ว่าพี่วีของเราเนี่ยโทรไปหาจริงไหมเขาบอกว่าก็มีบ้าง
อือฮึ จ้ะ อือฮึ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการ return เนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปอันนี้ก็ไม่ทราบและต้องบอกว่าข่าวที่แซ่บที่สุดเลยประเด็นก็คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเมฟสาวเมเปิลของเราเนี่ยขายตัวจริงหรือเปล่าสาวเมเปิลตอบแบบแซ่บๆเลยว่าพี่คะไม่ต้องขายแล้วค่ะถ้าเกิดว่าเต็มใจเนี่ยก็จะให้เอ
อืม ค่ะ เอ
อเคลียร์ปะล่ะนั่นแหละก็รอติดตามและการผลงานของสาวเมเปิลนะคะก็อย่าไปยึดติดกับภาพเซ็กซี่อะไรของเขามากเลยเนาะ
อเป็นไง จ้ะ ใช่จริงๆบางทีเขาดูอัดแรงแต่ว่าแบบเฮ้ยเขาอาจจะเป็นคนดีแบบจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ภาพลักษณ์การทำงานที่ดูแรงอย่างนั้นไง
อืม ใช่ ถูกจริงจริงอันนี้สำคัญมากอะ
อือหือ
เวลาหมดแล้วค่ะก่อนจากกันนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะก่อนจากกันเหมือนเดิมนะคะทิ้งที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายมาแนะนำติชมรายการค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับช่องทางที่สองค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ